ส่วนข่าวนี้นะคะมาฟังคำตอบกันแบบชัดๆเลยดีกว่ากับหนุ่มอาร์ตพศุตม์นะคะที่ยอมรับเลยว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วค่ะ กลายเป็นกระแสขึ้นมาทันทีเลยนะคะหลังจากที่พิธีกรหนุ่มรายการทัวร์มาลงอย่างอาร์ตพศุตม์ถูกขุดภาพค่ะว่ามีสาวคนรู้ใจแล้วล่าสุดหนุ่มอาร์ตได้ยอมรับกับ Gossipstarบันเทิงที่แรกเลยนะคะบอกว่าไม่โสดแล้วค่ะเพราะว่ากำลังคบหาอยู่กับสาวนอกวงการซึ่งฝ่ายหญิงเองก็เข้าใจกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะพร้อมวอนชาวเน็ตด้วยว่าอย่าสืบเรื่องส่วนตัวเลยค่ะ
ไม่หรอกจริงๆไม่ใช่ผู้จัดการนะครับจริงๆเราก็เป็นคนที่คนเราคุยอยู่แล้วเนี่ยแหละมันก็เป็นคนที่ผมก็จริงๆผมไม่ได้ปิดจริงๆผมไม่เคยปิดเรื่องเรื่องนี้เลยผมไม่ได้มีข่าวข่าวอ่ะมาจะสิบปีซึ่งไม่มีข่าวเรื่องผู้หญิงใดๆทั้งสิ้นเลยอยู่แบบนี้เขาอยู่เงียบๆของผมมาตั้งตั้งนานละไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมมาแก้คำใหม่ว่าไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นแค่การที่คนจะมาสนใจข่าวข่าวผมมากกว่าการทำมาหากินผม